พาส่องเก้าอี้ชาวออฟฟิศ
นั่งยังไงให้ไม่เป็นออฟฟิศซินโดรม
มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะกับใหม่แล้วก็พี่จ๋าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในสตูพี่จ๋าเพราะว่าเราอยู่กลางบริษัท
ใช่ ชั้น 2ของตึก Flourish นะคะ แล้ววันนี้คือคนเข้าเยอะมากเลยต้องอ่ะวันนี้แหละวันดี
ซึ่งจากที่ทุกคนดูหัวข้อคลิปก็รู้อยู่แล้วแหละว่าวันนี้จะมาส่องการนั่ง
อ่ะพูดตรงๆเลยว่าพี่เป็นคน
มีปัญหาไหม
มีปวดแบบคอหลังใหม่เป็นปะ
มีช่วงนี้เขาให้เราไปเขียนคอนเทนต์เองอะแล้วก็นั่งอยู่บ้านอะดิฉันนั่งพื้นโต๊ะญี่ปุ่น
ปุ่นบ้าง ตรงญี่ปุ่นนั่งบนเตียงใช่ปะนั่งบนเตียงอย่างเงี้ย
ซึ่งพอมันปวดแล้วพี่จ๋ามันก็ส่งผลต่อหลายๆอย่างนะ
ใช่ เวลาคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมจะรู้ว่าถ้าเราตึงอะตึงอย่างเงี้ยแล้วมันก็คิดอะไรไม่ออก
อาจจะตึงไปหมดเลยใช่ปะ
ถ้างั้นอะมันต้องแก้เว้ย หลายๆคนอาจจะชอบแก้ที่แบบปลายทางแล้วอะไปนวดฝังเข็ม
อืม
แต่จริงๆแล้วแต่ว่ามันมีอีกหลายอย่างมาก บรรเทาอาการเป็นออฟฟิศซินโดรมของเราอย่างเช่นเก้าอี้ด้วย
ค่ะ
การนั่งมาดูดีกว่าว่าท่านั่งต่างๆเป็นยังไง
เก้าอี้ท่านั่ง ค่ะ
หรือว่าเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ
งั้นถ้าอย่างนี้เราไปส่องพนักงานของเรากันดีกว่าค่ะ
เย้ นั่งสบายไหมคะโทษที
ปวดหลังมากเลย
โอ้โห ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
อันนี้คือไม่ได้เตรียมไม่มีการเตรียมมาก่อนค่ะ
ไปนวดทุกเสาร์อาทิตย์
จริงเหรอ
อ่าฮะ
ประมาณสองวีคครั้งก็แบบมีน้ำมันนิดหน่อยแล้วก็แบบให้หมอแบบจับตรงหลังคอบ่าไหล่
ทุกเสาร์อาทิตย์เลยเหรอ
ปกติแล้วดีมนั่งท่าไหนเวลาทำงานอะ
ก็คือถ้านั่งแบบนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรแบบกั้นมันก็แบบว่าปวดคอเพราะต้องเกร็ง
ครับ
มันไม่มีอะไรพิงฮะ
ใช่ไม่มีอะไรพิงก็เกร็งตรงนี้แล้วก็นั่งค่ะ
ไขว่ห้าง
นี่ไง
ไขว่ห้างแบบนี้เลย
ปกติเว้ยอันนี้คือสิ่งที่ถูกให้เอา
ใช่ ค่ะ
เท้าอะวางลงไปตรงๆเว้ยแล้วก็ปรับความสูงให้มันพอดีเท้าไม่ลอยแต่เท้าก็ไม่งอ
พอดี
อะอะไรประมาณนี้อุ้ย
ใช่คนต่อไป
เดินขนาดนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลย
เอ้ย
นี่ค่ะ
มีปัญหาการปวดหลังและปวดเมื่อยข้อต่างๆไหมคะ
มีครับเยอะเลยครับ
เดี๋ยวปวดข้อเหมือนเป็นเกา
ออฟฟิศซินโดรม
มีครับเยอะเลยฮะ
ค่ะก็จะเห็นจากท่านั่งเมื่อกี้นะคะ ท่านี้เลยนะคะ
สุดท้ายตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาถูกว่าปวดป้าปวดตรงเขาได้ปวดตรงคออ่ะหลังคอ
ใช่ปวดเนี่ยมันจะปูดเป็นก้อนเลยท้ายทอยปวดแล้วก็มีหลังล่างปวด
มันปูด
ไปฝังเข็มไหมกายภาพ
นวด จะมีนวด
นวดหลังใช่ไหม
เอ๊ะหน้าผมนี่นวดปกตินะฮะก็ work from home ก็ต้องแบบไปซื้อเก้าอี้ gaming มาใช้ไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ช่วงนั้นเก้าอี้แบบทำงานมันยังไม่ค่อยบูมไงมันยังหา
มันแพงใช่ไหม
ใช่มันยังแพง
ยากอยู่ใช่
พี่เปิมนั่งแบบนี้ ergonomic แบบเนี้ยกับ
อ่า
นั่งที่บ้านเป็น gaming พี่เปิมว่า
นั่งที่บ้าน มันต่างไหม
ความรู้สึก
คือเก้าอี้ gaming อ่ะคือมันเราจะนั่งยังไงก็ได้เพราะเก้าอี้มันรับเราหมดเลยแต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนแบบมันพยายามแบบดันให้แบบเหมือนบังคับแบบเอ้ยหลังตรงหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะรู้สึก
โอ้โห ช่วยดูท่านั่งเขานะคะก็ขัดสมาธิไปเลยนะคะ
ไม่รู้ สบายมากทำตัวเหมือนอยู่บ้าน
ดูการนั่งก็น่าจะรู้อยู่
กำลังจะบอกว่าแบบ นั่งท่านี้ไม่น่าแค่ปวดไหล่
มันเปลี่ยนไม่
เออ
มันชินแหละ
ได้นะ
ใช่มันเป็นเหมือนว่าเราทำงานแล้วมันสบายแค่ความรู้สึกนะตอนนี้ไงอ่า
ใช่ใช่ใช่คนส่วนใหญ่จะนั่งท่านั้นอะเพราะมันสบายคือร่างกายจะแบบอยู่ในจุดที่ฉันสบายแต่หลังจากทำงานเสร็จอะอีก
เอาตรงนี้แหละ
ปวด
เรื่องหนึ่ง
ถ้าไม่มีไอ้ตรงเนี้ย
แขนรอง
ใช่มันปวดมากเลยอะเวลาเราต้องใช้เมาส์อย่างเงี้ย
มันเกร็งปะ
เราต้องแบบวางอย่างเงี้ยตลอด
เก้าอี้มันก็ช่วยเหมือนกันนะตามหลัก ergonomic แหละที่ทำให้หลังการนั่งต่างๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
ที่บ้านอะซื้อเป็นเก้าอี้นั่งสวดมนต์อะ
เก้าอี้เหมือนเจ้าอาวาสใช่ไหม
อ่าใช่
<laughs> ไม่เมื่อยเข่าหรอ
เมื่อยก็ต้องคอยแบบยืดขาออกไป
เมื่อยมันลง
โอ้เข้าใจอ่ะ
คนต่อไปในๆแล้วก็จะเดินผ่านเขาแล้ว
โดดเด่นเหลือเกินจะเดินผ่านเฉยๆก็ไม่ได้
แบบ พูดคุยกันหน่อย
ไม่จะทำ
มีอะไรอ่ะที่ต่างๆทำไมต้องมีอันเนี้ย
ลองหลังให้สบายออก
ไม่พี่ตะเวลามองก็ดูเหมือนสบายเหมือนกันนะว่าไปคือจริงๆแล้วอะแต่ว่าถ้าเราเอามาวางใช่ปะนี่
แอนมาข้างหน้าเกินไปไม่แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในเก้าอี้ธรรมดาที่เป็นเก้าอี้หลังตรงพนักตรงๆไม่ได้เป็นเก้าอี้ทำงานแบบนี้มันก็ช่วยได้แหละที่จะปรับให้สรีระเราเป็นแบบนี้แต่พอเก้าอี้ตัวนี้มันโค้งอยู่แล้วแล้วมันโค้งไปเจอโค้งมันก็เลยกลายเป็นโค้งเกินไปใครที่ถ้าเลือกเก้าอี้ดีๆแล้วอะอุปกรณ์เหล่านี้มันก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานก็เลือกที่เก้าอี้ไปเลยใช่ตอบโจทย์มากพอแล้ว
ให้สบายขึ้น แอนไปเลย ใช่ก็คือตอบโจทย์แค่เก้าอี้นั่นแหละ เก้าอี้ของน้องๆแต่ละแผนกก็ต่างกันนะคะอย่างเช่นทีมงานข้างบนที่เป็น
ค่ะ
editor มีฟังก์ชันการปรับต่างๆได้มากขึ้นนะคะส่วนเก้าอี้แบบนี้เป็นเก้าอี้อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นพวกน้อง
มากขึ้น ใช่ค่ะ
back office หรือว่าเป็น
แล้วก็ทีมครีเอทีฟ
ทีมใช่ทีมครีเอทีฟค่ะที่เวลาเขานั่งทำงานก็นั่งเยอะนะแต่ก็จะมี moment ของการแบบลุกไปนั่นไปนี่
ลุกเดินไปประชุมมากกว่าไม่ได้นั่งยาวเหมือน
ใช่ค่ะ
editor ข้างบน
ใช่จริงๆฮอตฮิตนะรุ่นเนี้ย
ขอลองนั่ง เขาฮิตด้วยราคาด้วยอะไรต่างๆอย่างแรกการนั่งให้ถูกก็คือต้องให้ขาติดพื้นนะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็สามารถปรับความสูงต่ำของเก้าอี้ได้อีกอย่างที่ทำได้ก็คือปรับหลังค่ะพี่จ๋ารุ่นนี้สามารถทำได้ก็คือว่าถ้าเราดึงออกเนี่ยเราก็จะสามารถเอนได้เว้ลาเรานั่งทำนอนเอนได้แต่อันนี้ต้องใช้การเกร็งนิดนึงนะเพราะว่าเขาไม่สามารถล็อกให้มันเอนได้แต่เขาสามารถล็อกให้มันนั่งหลังตรงแบบนี้ได้ก็จะเอนไม่ได้ค่ะทุกคนอีกอย่างที่ทำได้ก็คือปรับตรงนี้
ค่ะ เอนได ใช่เพราะอันนี้จริงๆการวางแผนก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่แบบว่าอยู่ในระดับที่มันถูกน้องใหม่เนาะ
ใช่เราก็แบบไม่ควรจะวางให้เป็นแบบเนี้ยแล้วที่ใหม่ชอบตัวเนี้ยคือเบาะคือนุ่มคือปกติพี่จ๋าจะเคยเจอเก้าอี้ที่แบบเวลามันเอนแล้วอะมันโยกไปอย่างนี้ด้วย
ขา
อันนี้ไม่ก็คือถึงแม้ว่าหลังพี่จ๋าจะเอนแต่ว่าตูดยังนั่งอยู่ที่เดิมสบายอยู่เหมือนเดิม
เข้าใจ ไปดูน้องทีม editor ดีกว่าที่เราบอกว่าเขาต้องนั่งเก้าอี้แบบนานๆไปดูว่าเก้าอี้ไม่เหมือนกันเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ นั่งนาน
มาฮะ
ห้องต่อไป
ห้องนี้มาบ่อยๆ
นิดนึงนะคะมาตัวนี้เป็นยังไงคะพี่จ๋า
<laughs> นี่ฟังก์ชันทั่วไปแบบของน้องใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะคือสูงต่ำเนาะก็ทำได้นะคะแบบนี้
มีครบ
แล้วก็ตรงปรับพนักวางแขนนะนี่ก็คือปรับเหมือนกันใหม่แต่ว่าปรับได้เยอะกว่าอย่างของใหม่จะเป็นแบบขึ้นลงอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยคือ
ค่ะพี่จ๋า แค่ขึ้นลง
หลังเนี่ยได้หมด
พี่เก๋เวอร์
รวมถึง เขาออก้ด้านซ้ายจะเป็นที่ปรับเบาะนั่งให้มันเลื่อนไปข้างหน้าข้างหลังจริงๆแล้วเบาะมันควรจะอยู่รองรับขาล่างให้หมด
หมุน้ได เบาะนั่ง ขา ก็จะรองรับ support ขาได้มากขึ้น
พอปรับเสร็จแล้วเห็นไหม มันจะมาถึงตรงข้อพับแล้วด้านหลังอันนี้อย่างอันนี้ก็เอนได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าวิธีการปรับเอนเนี่ยอันนี้จะเอนแล้วเราก็สามารถเลือกระดับได้อย่างนี้นะคะพอเราเปิดปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเอนได้แล้วก็ล็อกได้
นี่
ก็จะเอนอยู่แบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นอ่ะหันหลังให้ดู
นี่มีเจ้าตัวนี้
มันไว้รองรับหลังยิ่งไปกว่านั้นใหม่รุ่นนี้ท
ทำอะไรได้อีก
ี่ทุกคนเรียกร้องกัน
นี่มีหัว
ที่รองอันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ระดับความสูงสักประมาณ170 กว่าๆน้องทีมงานเราอะที่สูง170 กว่าๆนั่งปุ๊บคือสบายเลยเดี๋ยวเราลองไปถามเขาให้ดูกันนะคะว่าเอ้ยรีวิวผู้ใช้จริงที่นั่งนานๆเป็น editor ของพวกเราเนี่ยเป็นยังไงนะฮะอย่างแรกเลยสบายปะคอ
ค่ะ
สบายสบาย
มันพอดีใช่ป่ะหมายถึงไม่ไอ้ตรงที่รองคอมันพอดีคอน้องปะโอ๊กอะนั่งถูกที่สุดในความรู้สึกเรานะ
จริงขาก็ตรงหลังก็ตรงคอก็พอดีไปหมดเลย
เทียบกับเก้าอี้ gaming ที่บ้านชอบแบบไหนมากกว่ากัน
สำหรับโอ๊คชอบ gaming มากกว่านะเพราะ
เพราะอะไร
อืม อืม
ว่ามันรู้สึกว่ามันโอบเราหมดเลยอะมันปิดหมดเลยข้างหลังมันจะนุ่มมันจะเหมือนกับเบาะรถแข่งอ่ะ
มันจะโอบตัวเราไปทั้งตัว
มันจะโอบตัวหมดเลยใช่ใช่แต่ว่าข้อเสียคือมันจะร้อนมันต้องทำงานในห้องแอร์
เห็นภาพ
ใช่
มันจะไม่มีช่องระบายอากาศแบบนี้แต่
ที่ทุกคนเห็นตั้งแต่รุ่นเมื่อกี้นะมาถึงรุ่นนี้อีกคือด้านหลังมันเป็นไนลอนแล้วมันก็จะแบบโปร่งแบบนี้เพื่อสามารถระบายความร้อนได้เนี่ยมาต่อกับน้องตัดต่ออีกคนนึงนะคะนี่
ค่ะ
โอเคจริงๆไม่เคย <laughs> สบายไหมอะเก้าอี้
สบายแล้วสบาย
น้องใส่สูงเท่าไหร่นะน้องใส่สูงเท่าไหร่นะ
ตอนนี้171ครับผม
ตอนนี้171เมื่อวานเท่าไหร่นี่ <laughs> เห็นไหมอันนี้170กว่าก็คือคอพอดีแต่อย่างที่ใจบอกว่าพี่แต่จริงๆอะต้องลองนั่ง
ต้องลอง
ซึ่งเราเห็นด้วยเพราะว่าตอบยากบางคนน้องทีมงานบางคนบอกว่า160กว่าแต่หนูนั่งสบายนะความรู้สึกสบายของแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะแบบ
ใช่มันไม่เหมือนกัน
ไม่ได้อยากได้หมอนรองคอที่แบบมาลองตรง
ลองตรงนี้เป๊ะ
อาจจะแค่แตะหนูก็สบายแล้วนะนั่งถูกแล้วนะ
ๆเขาดูเป็นอีกหนึ่ง
ทำไมตัดต่อที่นี่นั่งถูก
เขาดูนั่งถูกอะนั่งหลังตรงมากเลยต่างจากชั้นล่างมากเลยนะคะที่แบบทุกคนเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นกอลัมน์อันนี้ทุกคนแบบนั่งหลังตรง
ใช่ ไหล แต่ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะมีตัดต่อคนนึงที่วันนี้เขาไม่มาแต่เดี๋ยวมีอินเสิร์ต
มีต่ออีกหนึ่งท่าน ที่นอนไปเลยนะคะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำกายกรรมบนเก้าอี้ได้ยังไง
ถ้านั่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่เก้าอี้ทุกอันจะตอบโจทย์นะ
อ่า
อย่างอันนี้มันแบบปรับเงี้ยสมมติเราเป็นคนสูงเงี้ยปรับความสูงใช่ไหม แล้วถ้านั่งที่ถูกต้องคือต้อง
ให้มันพอดี
นี่พอดีกับโต๊ะ
เออว่าทำไมเขาพอดีขนาด
เพราะเราก็ไม่รู้นะว่าความสูงของโต๊ะมันจะเท่าไหร่ต่อให้ท่านั่งที่จะถูกแต่ถ้าเก้าอี้มันไม่ตอบโจทย์ก็
อ่า จริงๆคุณ LMVT ไปเลยนะคะแล้ว
พี่เฟื่องต้องภูมิใจในตัวใจ ก็อย่างที่น้องโอ๊คบอกเลยใหม่ว่าแบบเอ้ยน้องโอ๊คเนี่ยใช้ทั้งเก้าอี้
ค่ะ
gaming ด้วยเก้าอี้ ergonomic ด้วยมันก็มีข้อดีทั้ง2แบบแต่มันก็แล้วแต่ว่าเอ้ยเราจะเลือกไปใช้งานแบบไหนอยากจะใช้แบบเล่นเกมอยากนั่งสบายก็อาจจะไปเลือกเก้าอี้
ค่ะ ไหน อืม
gaming นะคะซึ่งข้อดีอย่าง
ใช่
ergonomic เนี่ยข้อดีเขาคือสามารถปรับได้เยอะ
ค่ะ
อย่างรุ่นล่าสุดที่เราเพิ่งทำให้ดูเนาะป้รับละเอียดมากเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะแบบเหมือน
โอ ปรับได้ทุกอย่างอะแทบเลยนะ
support สรีระร่างกายของเราอาจจะช่วยลดเรื่องการปวดบ่าปวดไหล่ถ้าเรานั่งถูกนะ
ค่ะ อือฮึ แต่ว่าถ้าเก้าอี้ gaming เขาก็มีข้อดีของเขาก็คืออย่างที่โอบอกไปเลยว่าเบาะของเขามันจะใหญ่มันก็จะแบบมีทั้งหมอนรองหลังหมอนรองคอก็ปรับไปเลยสิคะ
อ่ะ ใช่ แต่ก็จะมีบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไปเลือกเก้าอี้ gaming ดีกว่ารู้สึกว่าเก้าอี้
อ๋อ
ergonomic แบบเนี้ยแพง
อ่ะ เมื่อก่อนอะมันแพงแต่ว่าเดี๋ยวนี้จากการดูอะราคามันใกล้ๆกันแล้วนะราคาไม่ได้กระโดดต่างกันมากคือไอ้ข้อดีของเก้าอี้สำนักงานเนี่ยมันก็จะเป็นดีไซน์ด้วยแหละ
อ่ะใช่เมื่อก่อนแพงจริง อือหือ อ่าใช่อย่างบ้านไหนที่รู้สึกว่า อยากมินิมอลสไตล์เรียบๆก็เป็นตัวเลือกนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ดีไซน์ของเก้าอี้ออฟฟิศสำนักงานแบบเนี้ยมันสวยขึ้นแต่ว่านะไม่ได้แบบเฮ้ยดู
ค่ะ ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะที่ดูแบบ
หนังสีเทาๆเป็นเหล็กลงมา
หนัง ใหญ่ๆหนังๆนั่งเราก็ดูเป็นแบบสวนิดนึง
เอ้ยสูงวัยอ่ะ โดนอีกแล้วอ่ะ
และอย่างที่ใหม่บอกไปว่าเดี๋ยวนี้ราคาเขาไม่ค่อยต่างกันมากแล้ว
ค่ะ
อย่างรุ่นนี้นะคะ ที่อยู่ชั้นล่างชั้น 2 ที่เรารีวิวไปซีรีส์ 16 Value เนี่ย ราคาในเว็บตอนนี้อยู่ที่ 4,500 บาทค่ะพี่จ๋า
และอย่างของตัวที่ editor นั่งนะคะ อันนี้ก็คือซีรีส์ 16 Commercial อันนี้ก็จะแบบฟังก์ชันเยอะกว่าเนาะ ราคาก็จะสูงขึ้นไปหน่อย แต่ว่าในเว็บเนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ 6,500 กว่าบาทเอง
แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังแพงหรือว่าอยากได้เก้าอี้ที่มันแบบปรับได้เยอะกว่านี้เหมาะกับการทำงาน เขาก็ยังมีนะในเว็บไซต์มีสีอีกหลายสีหลายรุ่น
ซึ่งก็สามารถไปหาดูเลือกชมได้นะคะ
ค่ะ
ในเว็บของ Modern Form เลย
ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าจริงๆเก้าอี้มันก็มีหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นมากๆยังไงก็อยากให้ทุกคนเลือกเก้าอี้ที่มันเหมาะกับการใช้งานของตัวเองจริงๆค่ะ
แล้วก็แต่ก็อย่าลืมว่าเก้าอี้ดีแล้ว นั่ง
ใช
ให้ถูกด้วยห่รือว่าเลือกอุปกรณ์อย่างอื่นนะโต๊ะอะไรเงี้ยนะคะ เลือกให้ถูกด้วยนะคะ จะได้นั่งแบบสบายๆเพราะพูดจริงๆถ้าเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วนะ
พอมันเป็นแล้วเหมือนพอร่างกายเราเป็น memory ว่าต้องนั่งแบบเนี้ย
ใช
มันก็ไม่หายอะเราก็ควรจะเปลี่ยนในการนั่งของเราเราก็ควรลดละกันอะไรที่มันช่วยได้ไม่ให้เราเกิดออฟฟิศซินโดรมก็ซื้อมาไว้ซื้อมาช่วยเรามันก็ดีกว่าค่ะ
่ ใช่ ค่ะ และถ้าใครที่ใช้เก้าอี้แบบไหนอยู่หรือว่าสนใจเก้าอี้แบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะป้ายาก็ได้เอ้ยแบบรุ่นนี้ดีค่ะแบบรีวิวบอกเราเลย
ป้ายยา สำหรับวันนี้พวกเราก็ไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุข
แล้วก็ปลอดจากโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะ
บ๊ายบาย